ฮัลโหลทุกคนตำแตงกุ้งสดมาเสิร์ฟแล้วจ้าอาหารอีสานง่ายๆเมนูนี้เดียนกินบ่อยๆเวลาที่ได้ไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดก็จะชอบทำตำแตงรสชาติเล่าๆให้เก่งซึ่งมันอร่อยและซับนัวดีมากเดียนคิดถึงไม่ได้ทานานานเลยขอจัดสักหน่อยวันนี้ ใส่แตงร้านกรุบกรอบพอนำไปคลุกเค้ากับน้ำปลามันนัวจริงๆและกุ้งสดเนื้อกรุบแดงยิ่งทำให้เมนูนี้แซ่คบคักเข้าไปอีกงานนี้ต้องจ่อยกันแล้วป้าไม่รอช้าไปจดสุดแล้วเข้าครัวกันเลยจ้าขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมเทกุ้งสดลงในภานชนะตามด้วยเกลือโซดาน้ำแข็ง ช่ทิ้งไวเพื่อให้กุ้งกรุบเด้งนะจ๊ะนำไปแช่พักรอไว้ก่อนนะจ๊ะเมือที่ขั้นตอนต่อไปล้านแตงหลานทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นนำมาสับเป็นเส้นๆจ้ะเมื่อสับจนรอบแล้วฝานออกได้เลยก็จะได้แตงหลานเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะจ๊ะทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งลูกเลยเด้อ ใสรแล้วเตรียมไปตำกันจ้ะขั้นตอนการตำใส่กระเทียมลงในมมครกตำด้วยพริกแข้งพริกแดงจินดาโคลกส่วนผสมให้พอแหละใส่น้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกน้ำปลา น้ำปลาร้ามะนาวเมื่อเขือเคลือคลุกคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีใส่แตงร้านที่เตรียมไว้กุ้งสด คลุกเคล้าส่วผสมให้เข้ากันเอาละเมื่อเข้ากันดีก็จัดเสิร์ฟเลยจ้ะพร้อมทานค้าเมนูตำแตงกุ้งสดสีสันนะ่าทานมากความกุ้งสดกรุบเด้งเข้ากับน้ำปลาเราวนล้นแล้วเจอแตงลัางกรอบๆอ,อีกคือเมนูนี้ยังไงก็ให้ใจเลยจ้ะทำตามกันได้เลยเนะแล้วอย่าลืมแชะรูปมาอวดกันด้วยนะ